แมวรู้ไหมโรงแรมที่แมวอยู่เนี้ยเป็นโรงแรมที่มีชื่อเสียงนะ เป็นโรงแรมที่ แมวกับอาดี้นะคะ พาทุกคนมาที่หมู่บ้านโป่งแยงค่ะ
Yeah, cable car.
แต่ตอนนี้ของแมวนะตำม่วงแห้งดูสิคะชอบมาก
Bye bye, Phuket. <laughs>
โรงแรมของเรานะคะ เป็นโรงแรมที่มีชื่อเสียงนะคะ แต่ว่าต้องยอมรับว่าแมวเนี่ยไม่ได้รู้จักโรงแรมนี้มาก่อนเลยนะคะ เพราะว่าแมวกาดี้เนี่ยช่วยกันเลือกโรงแรมนี้นะคะ ตั้งแต่ตอนที่เราอยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์นะคะ เราก็ไม่รู้ว่าโรงแรมนี้เนี่ยมีชื่อเสียงยังไงนะคะ พอดีว่าแมวเนี่ยมีเพื่อนนะคะ สาวเชียงใหม่นะคะ สาวมชนะเจ้ามาทำงานเป็นเภสัชกรอยู่ที่นี่เนาะที่ภูเก็ตนะคะ เขาก็เล่าให้แมวฟังว่าแมวรู้ไหมโรงแรมที่แมวอยู่เนี้ยเป็นโรงแรมที่มีชื่อเสียงนะ เป็นโรงแรมที่ใช้ในการถ่ายทำละครเรื่องหนึ่งซึ่งเป็นละครที่ดังมาก นั่นก็คือเรื่องแปลรักฉันด้วยใจเธอนะคะแมวไม่รู้แมวพูดชื่อละครถูกไหมนะเพราะแมวไม่ได้เป็นแฟนละครนะคะแล้วแมวก็ไม่รู้ด้วยว่าเขาถ่ายทำกันที่นี่นะคะแล้วเพื่อนแมวเนี่ยพิมพ์นะคะเภสัชกรพิมพ์นะคะแห่งหาดป่าตองนะคะเขาก็บอกว่า ตรงนี้เป็นแลนด์มาร์กเลยนะที่แบบคนที่แบบติดตามละครจะต้องมาเที่ยวมาดูกันอะไรอย่างเงี้ยมีความสวยงามทั้งธรรมชาติแล้วก็มีตึกเก่าด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งแมวไปเดินเดินดูในโรงแรมมันก็สวยจริงๆนะคะ แต่ทางขึ้นนะคะทุกคนค่ะนี่เป็นแบบนี้ค่ะ This is the exit and entrance. Can you show to everybody? It's very steep, right?
Very steep.
Yes. คือแบบมันชันมากนะคะ
Yeah.
ต้องบอกว่าแม้ว่าเราจะเป็นสาวดอยไม่ว่าจะเป็นสาวเจียงใหม่นะคะ แต่ที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ ไม่มีถนนที่แบบ ขนาดนี้นะคะ คือชันมากนะคะ บ้านแมวก็จะเรียกว่ามันจิงมากนะคะ ถนนมันจิงแต๊ะนะคะ ตอนนี้ก็คือต้อง แตะเบรกไปเรื่อยๆ แล้วก็ค่อยๆโค้งไป แมวเนี่ยเคยถามอาดี้เหมือนกันว่าที่สวิตเซอร์แลนด์เนี่ยเรามีภูเขาเยอะมากมายเลย เรามีเทือกเขาแอลป์อะไรอย่างเงี้ยแล้วเรามีถนนที่มันแบบชันขนาดนี้ไหมนะคะอาดี้บอกว่าถ้าเป็นถนนแบบ public เป็นถนนที่เป็นทางไปโรงแรมหรือเป็นถนนที่ เรียกว่าคนใช้บ่อยๆอะไรเงี้ยมีพนักงานขึ้นลงอย่างที่นี่เป็นโรงแรมอย่างนี้ใช่ไหมคะถึงแม้ว่าจะเป็นถนนทางตันนะ แต่ว่าก็มีคนต้องขับขึ้นขับลงตลอดอะไรเงี้ย รัฐบาลเนี่ยจะเป็นคนควบคุมนะคะ จะไม่ทำให้ทางขึ้นเนี่ยมันลำบากขนาดนี้ แต่ถ้าเป็นในกรณีที่ว่าเป็นบ้านของคนอยู่อาศัยเป็น private บ้านเป็นแค่หลังเดียวอะไรเงี้ย อันเนี้ยโอเคอาจจะแบบว่า เป็นทางชันแบบนี้ได้นะคะ แล้วก็ที่นู่นนะที่สวิตเซอร์แลนด์เนี่ยหิมะมันตกเนาะดังนั้นเนี่ยหน้า หนาวนะคะ ก็จะไม่สามารถขับรถขึ้นเนินเขาแบบนี้ได้เพราะว่าหิมะมันตกมันก็จะอันตรายใช่ไหมคะ อาจจะไปบ้านพักตากอากาศแบบเนี้ยที่เป็น private แบบเนี้ยได้เฉพาะในช่วงแค่หน้าร้อนเท่านั้นนะคะ อันนี้ก็คือเป็นเรื่องที่มีความแตกต่างกัน และมันมีความรู้สึกว่ามันค่อนข้างอันตราย เราเห็นปุ๊บเราเห็นเลยว่ามันอันตรายนะคะ แต่ว่าทุกคนค่ะพอข้ามเขตแดนความกลัวความอันตรายนั้นไปนะคะ มันกันเป็นความสวยงามที่แบบว่าอันนี้คะออเดอร์
Was?
Unsere Hotel ist sehr schön.
Super ครับ
Is was denkst du?
Very good hotel, yeah.
Very good hotel. Do you like our hotel?
Yeah, and very good sleep here.
Very good sleeping, nice breakfast, a lot of kind of options for the breakfast.
Yeah. Today I had two time roti for breakfast.
No way.
<laughs>
Really?
Yeah, they prepare roti today, so I take two time
Wow. Oh, that's good for you because today I wake up late.
roti.
That's why I didn't have time for breakfast. <laughs> Breakfast ก็เลิศนะคะ
<laughs>
แล้วก็เครื่องดื่มก็เลิศนะคะ
ใช่ครับ
แล้วก็ตอนกลางคืนเนี่ยแมวกับเพื่อนนะคะ ก็พากันมาดื่มนะคะ เพื่อนแมวที่มาจากเชียงใหม่เนี่ยมาเป็นเภสัชกรอยู่ที่ภูเก็ตเนี่ยมี 3 คนนะคะ แล้วก็มีเพื่อนคนหนึ่งเนี่ยเป็นสัตวแพทย์เนาะเนี่ยเขาก็จะทำงานทั้งแบบโรงพยาบาลสัตว์ที่กระบี่แล้วก็โรงพยาบาลสัตว์ที่ภูเก็ตด้วยนะคะ ก็ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะ เราเป็นเพื่อนสาวกันนะคะ ตั้งแต่สมัยเรียนมชนะคะ ก็รู้จักกันมานานเลยนะอย่างคนที่เป็นสัตวแพทย์เนี่ยเป็นเพื่อนรุ่นน้องที่โรงเรียนปรินซ์ด้วยซ้ำไปนะคะ ก็มีความรู้สึกว่าก็สนิทสนมกันนะคะมาเนี่ยก็หายคิดถึงเลยจริงๆแล้วแม่จะถ่ายคลิปเมาส์มอยนะเพราะว่าเวลาเราเจอกันเนี่ยเราพูดเยอะมากเราแข่งกันพูดเยอะมากนะคะ แต่ว่าเวลาแห่งความสุขมันผ่านไปเร็วมาก แมวก็เลยไม่ได้ทันได้อัดคลิปนะคะ ก็คือพากันไปกินเหมือนเดิมนะคะ เหมือนปอยนะคะ ปอยก็พามาไปกินตรงนั้นไปกินตรงนี้อะไรเงี้ยเยอะแยะมากมายหมดเลยนะคะ ซึ่ง happy ดีแล้วก็มีความสุขด้วยนะคะอ่ะวันนี้นะคะแมวกับอดีเนี่ยก็จะเดินทางนะคะ ไปที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะดีคะ
ใช่ครับ
missing เชียงใหม่ไหมคะ
ใช่ครับ
คิดถึงบ้านเชียงใหม่ไหม
ใช่ครับ
แม่ waiting for us ค่ะ
ผมรู้ครับ
พ่อ also missing us a lot ค่ะ
ผมรู้ครับ
And your favorite fruit from Chiang Mai is?
You know ข้าวซอย
ข้าวซอย
วันนี้กินข้าวซอยไหมครับ
วันนี้จะกินข้าวซอยเลยเหรอ
Mal schauen.
โอเค โอเค
วันนี้oder พรุ่งนี้
Yes, if you're hungry, anytime,
อื มโอเคครับ
just tell me when you would like to eat. ข้าวซอย is always served for you ค่ะ
ซุปเปอร์ครับ
<laughs> But feel a bit lonely to leave Phuket right now in this time, but of course we will come back to Phuket again, right?
ใช่ครับ
ขอบคุณทุกคนด้วยนะคะที่คอมเมนต์มาแนะนำร้านอาหารนะคะ บางร้านเนี่ยแมวก็ไปกินนะคะ แต่ว่าบางร้านเนี่ยก็ไม่ได้ไปเพราะว่าอาจจะอยู่ไกลจากพันวาจากบริเวณโรงแรมที่เราอยู่เนาะแล้วก็เพื่อนแมวเองนะคะ แม่เมืองนะคะปอยติชดานะคะ กับพี่โอ๊คพ่อเมืองนะคะ ก็พาไปตะเวนกินแบบ คือแบบว้าหนึ่งวันพัน ร้อยร้านอะไรอย่างเงี้ยคือกินเยอะมากนะคะแมวก็เลยคิดว่าแบบแน่นมากแล้วนะคะแล้วก็มีความสุขมากนะคะแต่แกงส้มที่แมวอยากจะกินแล้วเป็นแกงที่แมวปรารถนานะคะอร่อยที่สุดอยู่ที่บ้านยายของปอยนี่ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งที่ไม่ได้ทำนะคะเพราะว่าคุณแม่เนี่ยอุตส่าห์ออกไปซื้อปลาสดๆนะคะจากตลาดปลานะคะแล้วก็คุณยายเนี่ยปลูกโชนไว้ที่บ้านนะคะแมวนี่คือชอบกินแกงส้มโชนใส่ปลามากนะคะคือคุณยายทำได้อร่อยอร่อยที่สุดแต่ก็สัญญากับคุณยายแล้วว่ายายค่ะเดี๋ยวหลานคนนี้จะกลับมากินแกงโชนยายอีกนะคะคือแกงส้มใส่ปลาของยายคือ the best one in the world, not just only Phuket.
Oh,
Yes, but
okay ครับ
yes, her recipe is not one of the best. She is really the best soup
Wow.
in this world ค่ะ in this whole world ค่ะ <laughs> I love it so much.
Super ครับ I remember the one from the restaurant you said, oh, ไม่อร่อย
Yes, I said I feel like that.
ใช่
<laughs> โอเคค่ะ everybody ค่ะ see you in Chiang Mai นะเจ้า See you in Chiang Mai ค่ะด
See you ครับ
ิ
ใช่ครับ
ไม่เปิดหากระเจ้า ถึงคิด
เอเดียนรอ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 
สวัสดีครับ แม่สวดี
ก่อนเอเลียนก่อนเอเลียนหน่อยก่อนเอเลียนหน่อยก่อนเอเลียนหน่อย
คิดถึงคิดถึงคิดถึ
ถึงบ้านเชียงใหม่ครับ
ง
คิดถึงคิดถึง
ยังคิดถึง
คิดถึงคิดถึงคิดถึงอุ้ยร้องไห้ทำไมอ่ะ
คิดถึงคิดถึง
แม่สุริร้องไห้ทำไมคะตื่นเต้นดีใจเหรอคะโอ
คิดถึงดีใจ เก็บกระเป๋าเร็วเร็วเก็บกระเป๋า
้ Welcome ค่ะ Welcome to บ้านของเราค่ะ
ใช่ครับ
ก่อนที่เราจะไปเที่ยวกันนะคะเราก็ต้องพาคุณแม่มาเฉลิมฉลองก่อนนะคะกินผักเพราะรักแม่ค่ะคุณแม่ชอบมากนะคะ อาหารลามก็เจ้า
รักขนาด
ว้าว beautiful ลำขนาดกะ
อินมากครับขับฟังขนาดครับ
beautiful ก็ต้องขนาดมาแม่
Yeah, too late.
แม่ก็เติงหาลูกบ่าวก่อนแม่ก็เติงหาลูกบ่าวก็ว่าลูกสาวมากกว่ากัน
ว่าหมามี
กูเติงหาลูกเขยก็ว่าลูกสาวมากกว่ากัน
พอกัน
พอๆกันห้าไข่มากกว่ากัน
Mm.
ทั้งสอง
เอ้
ไม่มีใครว่ามากไม่มีน้อย
ย อะอย่างก็
ไม่ใช่แว่นต่าง
ไม่ได้ใส่แว่นก็งามแล้วเราใส่แว่นอย่างใส่แว่นดำกะ
เออ
ใส่แว่นดำก็ว่าใส่แว่นสายตา
แว่นดำ
แม่เท่าแล้วไม่ต้องใส่แว่นสายตาหรือเปล่า
อืมแว่นสายตาก็ใส่แต่ว่าไม่ได้ใส่เป็น
อ่ะมาเดี๋ยวลูกกำนี่กำกับข้าวให้ถุงกับข้าวให้บะงามเนาะ ไปห้องงามนะเจ้า
ใช่จ้ะ
ไหนแล้วตรงไหนสปายเป้ตัวเองจะได้เหมือนละอ่อนน้อย มาก็ต้องตามใจนะคะโอ้ยไม่มีลูกก็เหมือนมีลูกค่ะทุกคนค่ะ โอ้ยอย่ามาเมินนะเด็กหญิงสุร
เดี๋ยวเดี๋ยวีเดี๋ยวประกบหาให้ก่อน
Interesting ไหมคะอาดี้ You want to drive? Want to try? Want to be my pilot?
Yes, I will be your pilot.
Okay, that I will be your flight attendant. You want to take a photo with me, Suri?
โอเคครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาเดี๋ยวก่อน
โอ้ใส่แว่นตัวกะ ปอดท่ออ๋องามเจ้าแต่เสียดายใส่หมวกออสเตรียเลยแบบผ่านเลยวันนี้นะ
พอแล้วพอแล้ว ไม่เป็นไรก็เปลี่ยนบ้าง
อ่ะถ่ายรูปกับลูกเขยก่อนถ่ายรูปกับลูกเขยกัน
ถ่าย เดียวหรือยัง
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
แม่ก็ถ่ายตัวละ
หนึ่งสองสาม
ไปตามตัวเราเร็วเซลฟี่อ่ะ
แมวแมวบัดหายแม่แมวมางามวันเนี้ย
โอเคโอเค
โอเค
ถ่ายเดียวถ่ายเดียว
อ่ะไทยเดียวไทยเดียวไทยเดียวเนาะเออเออเออนั่นเต้าเต้าเต้า หนึ่งสองสามแชะงามจ้าไข่งามยกมือขึ้น ตอนนี้นะคะแมวกับอาดี้นะคะ พาทุกคนมาที่หมู่บ้านโป่งแยงค่ะ อยู่ที่อำเภอแม่ริมนะคะ เราเลยจากหมู่บ้านแม่สาขึ้นมานิดเดียวนะคะ ใครที่เคยมาน้ำตกแม่สานะคะ ก็จะต้องเคยเห็นทางเส้นทางนี้แน่นอนนะคะ เป็นเส้นทางจากแม่ริมไปเสมิงนะคะ ตรงกลางนี้นะคะ ก็คือหมู่บ้านโป่งแยงนะคะ หลายๆคนอาจจะรู้จักในนามของโป่งแยงแอ่งดอยนะคะ สวยงามมากที่นี่ธรรมชาติมากดูเสียงน้ำตกสิคะ โอ้สวยงามมากค่ะพี่ Be careful, okay?
นะครับ
นอกจากนี้แล้วนะคะ วันนี้นะคะ พาทุกคนมาเที่ยวเชียงใหม่แบบธรรมชาตินะคะ แมวกับอาดี้เนี่ยก็จะพาทุกคนนะคะมาทานกาแฟในร้านกาแฟที่อยู่ใน jungle ด้วยนะคะ เป็นครั้งแรกของเราสองคนนะคะ คือเมื่อก่อนเนี่ยโป่งแยงเนี่ยสมัยย้อนอดีตไปที่แมวเคยมานะ เป็นหมู่บ้านเล็กๆนะคะม่อนแจ่นเนี่ยยังไม่มีเลยนะคะ คือมีแหละแต่ว่าไม่ได้เป็นแบบ tourist attractive อะไรขนาดนั้นนะคะ ตอนนี้เนี่ยคือมีคนมาเที่ยวที่นี่เยอะแยะมากมายเลยอาดี้คะ This is your first time to โป่งแยง
ใช่ครับ
First time เหรอ
ใช่ครับ
But we went to the แม่สาว waterfall together, right?
Yeah.
ใช่ใช่โอเค งั้นเดี๋ยวเรานะคะจะขึ้นไปทานกาแฟที่นี่นะคะ เป็นคาเฟ่ The Jungle นะคะ แล้วก็จะพาอาดี้เนี่ยไปเล่น coaster. Would you like to try scooter ไหมคะ
Scooter! Roller coaster, yeah.
I don't know is how safe between Swiss scooter and <laughs> Thailand scooter, but let's we check the safety first. โอเคไหมคะ
Yeah, let's check safety.
โอเคค่ะ let's go ค่ะ
Let's go up.
คนที่ติดตามแมวกับอาดี้มานะคะ อาจจะเคยเห็นแมวกับอาดี้เนี่ยพาไปเล่นสกูตเตอร์ที่สวิตเซอร์แลนด์นะคะ ตอนนั้นเนี่ยเราไปเล่นสกูตเตอร์หน้าร้อนกันที่เมืองฟลุมส์นะคะ หรือว่าไปที่ยอดเขาฟลุมเซอร์แบกนั่นเองนะคะ โห ตอนนั้นนี่คือสวยงามมากนะ คะ
It's the same system, I think.
ว้าว
According to this construction.
อ่าฮะ
Maybe same in Switzerland.
That's perfect. That's more than safe, right?
So it's same.
อาดีบอ กว่ามองดูลายแล้วนะคะ
Maybe same.
น่าจะเป็น system เดียวกันกับสวิตเซอร์แลนด์เลยนะคะ ทุกคนค่ะนี่ค่ะสูงมากเลยนะคะ เมื่อกี้เราเดินมาจากข้างล่างนู้นนะคะ รถของเราจอดทางนู้นนะคะ เล็กๆมากเลยอดี
But
you don't เหนื่อยเหรอ
they have like a lift for the scooter.
They have a lift like scooter. Where it is?
They bring it up on this lift.
Ah, yeah, I saw now. And then they're just going down again.
And in Switzerland we use the cable car. Here they use this small railway for the scooter.
Ah,
I think we have to go upstairs to get the ticket.
wow. ใช่ค่ะ Get the ticket first and then we have fun together.
Okay. <laughs>
<laughs> ว้าว นี่ไงคะ แล้วก็มีระบบลากเราเข้าไปแบบนั้นด้วยนะคะ คุณพี่คนนี้ไปเร็วมากเลย ไปค่ะ เดี๋ยวตามพวกเรา ที่นี่นะคะ แมวนะเคยได้ยินชื่อเสียงเรียงนามมานานแล้วแหละ แต่ว่ายังไม่เคยมานะคะ แล้วก็ plan กันเมื่อคืนว่าจะไปไหนดีอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็บอกว่าโอ้อยากจะไปเที่ยวที่มันเป็นธรรมชาตินะ อยากจะไปเที่ยวที่มันแบบว่าเป็นแบบ jungle jungle หน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยธรรมชาติธรรมชาติหน่อยอะไรเงี้ย ก็เลยไปปรึกษาเพื่อนแมวนะคะ เพื่อนแมวก็บอกว่า นี่หล่อนมาจากสวิตเซอร์แลนด์หล่อนยังธรรมชาติไม่พออีกเหรอ <laughs> ก็คนมันชอบอะเนาะ ตอนนี้เราได้ตั๋วแล้วนะคะนี่ค่ะ Can you show us the tickets? เป็น coin นะคะ
Tokens for the coaster.
เป็นแบบนี้นะคะ เป็นเหรียญแบบนี้นะคะ เราเลือกเล่นเป็นรอบนะคะ ที่นี่จะมีแบบหลายอย่างมากเลยค่ะ หลายแพ็กเกจมีzipline นะคะ มี coaster นะคะ มีกระโดดบันจี้จัมป์นั่นโน่นนี่นั่นนะคะ แต่ว่าเราเนี่ยอยากจะนั่งเพียงแค่รถราง coaster นะคะ เราก็เลยซื้อเป็นรอบรอบละ 170 เราซื้อกันคนละ 5 รอบเลยนะคะ ก็เป็น 10 รอบทั้งสองคนเนาะ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าจะสนุกสนานเหมือนที่สวิตเซอร์แลนด์หรือเปล่านะคะ
Automatic brake.
So this is brake or
You go.
go? Ah, go. This is go.
You used to <laughs>
From the Berge.
ไม่ชัด Langsam ค่ะ langsam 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 ไม่ชัด langsam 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 langsam
Langsam, langsam.
Langsam ไม่ชัด langsam
So langsam, bisschen fun.
We have to be safe.
Full speed.
<laughs>
Brake. Yeah, we're too fast.
Yes, we are too fast.
<laughs> Gesehen, Cable car.
Yeah. Habe ich gesehen. Schatz, wir sind zu schnell. Musst du warte, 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 please wait, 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 wait.
Ja, ich warte hier. No, don't stop.
Yeah, but she is Moment, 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 Moment.
Yeah, cable car.
Schön, aber
Ah, super! Scooter in Thailand, in Chiang Mai. Wir warten.
You see? Da müssen wir hier warten.
Wir immer zu schnell. Reduce speed.
สนุกนะคะ สนุกมากเลย ไม่ได้เร็วมากแต่ก็แบบว่าน่ากลัวอยู่มันตะคงตะแคงอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
Mhm.
แล้วก็แอบว่าแบบน่ากลัวนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราเจอแบบคนที่แบบอยู่ข้างหน้าเราแล้วเขาเล่นช้าอะไรอย่างเงี้ยทุกคนขา นี่ ก็อาจจะทำให้เราเนี่ยเร็วมากไม่ได้นะคะ ตอนนี้ก็เป็นโซน reduce speed แล้วนะคะ เราก็ต้องเบาลงนะคะ เพราะว่าเราจะจอดแล้ว แล้วก็จะมีรางเนี่ย โอ๊ย ตะแคง ก็จะมีรางเนี่ยลากเราขึ้นไปนะคะ จบแล้วค่ะหนึ่งราวค่ะ first round, right?
ใช่ครับ first round.
นี่เรามาจากข้างบนนู้นเลยนะคะทุกคน มาแบบนี้เลยค่ะ นี่นะคะ เขาก็มีรางนะคะ ดึงเป็นเรื่องเป็นราวนะคะดีคะ almost the same Switzerland ไหมคะ
ใช่ครับ
Okay, so this one is vegan cleanse.
Wiegand. Wiegand Brand. Jedermann oder ja.
Why?
Same from the
The same ไหมคะ
Ja.
อ๋อ สวยนะ ดูสิ มีที่พักด้วยชัด Over there is a hotel, I think.
Ja.
โอ้ คุณฝรั่งเมื่อกี้เล่นเร็วมากเลยอ่ะ เดี๋ยวเราจะแยกกันเล่นแล้วนะคะทุกคนค่ะ เราจะแยกกันเล่นอีกคนละ
Camp and resort.
3-4 รอบ แต่ถ้าแยกกันเล่นแมวคงไม่ได้ถ่ายแล้วนะคะ เพราะแมวก็กล้วยเบาๆ ว้าว They come so fast. They come so
I can do fast.
close.
I can do fast.
They come so fast.
Next time alone, man? Or together?
No, alone.
Alone. You cannot do video alone.
Yeah, but I think I will not do any video from now on. สิคะดูสิคะดูสิคะแต่บรรยากาศมันดีมากเลยค่ะทุกคน ดูสิคะเนี่ย
<laughs> โอเคครับ
ชนแก้วค่ะ สนุกไหมคะ
สนุกมากครับ ไม่ร้อนครับ
<laughs> อากาศดีมากด้วย Why you don't try zip line คะ
I want to do in the nicer jungle than this.
Where have you done it before?
Like the other way from here, the other direction. They only have the zip line there.
Ah, I know where it is. ไอศกรีมนะคะ ช็อกกี้ เสาวรสนะคะ เราเป็นสาวเปรี้ยว เราต้องกินเสาวรส รอบสุดท้ายนะคะ เราแยกกันเล่นนะคะ จริงๆแล้วเราแยกกันเล่นมา 2-3 รอบแล้วนะคะ แต่ระหว่างที่เราเล่นเนี่ย เราก็stop ไปหาอะไรกินไปกินขนมไปกินกาแฟไปนะคะ นั่งเมาท์มอยกันไปนะคะ เดี๋ยวสักพักนะคะ แมวกาดีนะคะ ก็จะไปแวะกลางทางนะคะ ไม่รู้ว่าจะไปแวะที่น้ำตกหรือว่าไม่รู้จะไปแวะที่ริมทางข้างทางนะคะ เดี๋ยวก็ดูกันนะคะว่าเราจะไปเที่ยวกันที่ไหนนะคะอาดีเนี่ยชอบมากเลยนะคะอาดีเนี่ยเป็นคนที่ชอบธรรมชาตินะคะ แล้วก็ชอบเชียงใหม่มากๆเลยนะคะ ดีใจจังเลยที่สามีเนี่ยได้สะใภ้เป็นคนเชียงใหม่นะคะ ก็คือตัวเราเองนะคะอุ้ย ดูสิคะทุกคนนี่คือกรี๊ดกราดกรี๊ดกราดกันแบบสนุกสนานมากเลยนะคะ แล้วก็วิวข้างหลังเป็นแบบนี้ค่ะทุกคนค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงที่พักริมธารแล้วนะคะ
Right?
เป็นริมแม่น้ำนะคะที่ไหลมาจากน้ำตกแม่สาน้อยนะคะ คนเชียงใหม่น่าจะรู้จักน้ำตกแม่สาใหญ่ น้ำตกแม่สาน้อยดีเนาะน้ำตกแม่สาน้อยเนี่ยก็จะอยู่ข้างบนนะคะ น้ำตกแม่สาใหญ่เนี่ยก็จะตามมานะคะอันนี้นะคะดีนะคะ
ครับ
ขอบคุณเจ้ามาเดี๋ยวพี่ช่วย
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
อาดีนะคะ ก็สั่งน้ำมะพร้าวนะคะน้ำมะพร้าวอาดีนะคะส่วนอันนี้นะคะ นมเย็น ที่สวิตเซอร์แลนด์ไม่เคยได้กินนะคะ ก็มากินที่นี่นะคะ นมเย็นนะคะ
Very sweet.
หวานหรอ very sweet เหรอคะ
Perfect.
Can I try คะ Can I try นิดหน่อยคะอาดีท้องไส้ไม่ค่อยดีค่ะเนี่ยถ้ามาเที่ยวบ้านเราแล้วชอบเป็นแบบนี้กินน้ำพงน้ำแข็งอะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยได้ ก็สภาพท้องเขาไม่เหมือนบ้านเราเนาะI will take one as well.
Yeah.
ดีมากเลยอ่ะ
<laughs>
น้ำมะพร้าวหวานมาก
Very tasty.
แล้วบรรยากาศนะคะ เป็นแบบนี้เลยนะคะ น้องพนักงานเสิร์ฟบอกว่าตรงนี้นะคะ ลึกประมาณหน้าอกเลยนะคะ แล้วก็ถ้าขึ้นไปข้างบนนะคะ ก็จะไม่ค่อยลึกเท่าไหร่นะคะ ทุกคน
Good massage.
บรรยากาศดีมากค่ะ นี่ อะไรนะคะ
Good massage.
Foot massage เหรอคะ นี่ค่ะ foot massage นั่งไปก็จอยไปอารมณ์ดีมากค่ะทุกคนค่ะ ชิลมากค่ะ มาเชียงใหม่รอบนี้นี่happy มากจริงๆเลยนะคะ
นะครับ
Let's foot massage
Dress washing, right?
What?
Wash your trousers นะครับ
โอ้ใช่กางเกงเปียกหมดเลยอ่ะ
<laughs>
No. <laughs> Wow, very good weather here.
Very cool, yeah. Perfect.
Perfect.
Only 30 minutes from home นะครับ From town Chiang Mai.
Yes, only 30 นาที from over บ้านใช
ใช่ 30นาทีครับ
่ บรรยากาศ ดีมาก
Very good. ดีมากครับ And the scooter, the coaster is only 40 minutes from home.
ใช่
Like 10 more minutes from here.
Yes, สกูตเตอร์เมื่อกี้ที่เราไปกันนะคะ ประมาณ 40 นาทีจากบ้านแมวนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ ก็ประมาณ 30 นาทีแค่นั้นแหละมั้ง 25-30 นาทีอะไรอย่างเงี้ยขับมาตรงนี้นะคะ บ้านโป่งแยงนะคะ ทุกคนพรีเซนเตอร์เลยนะคะ มาเที่ยวนะคะสวัสดีค่ะ You should jump.
No, it's deep, they say.
No, it's just only 80
No, it's very strong, it's
50 to 80. Yeah, I can feel also it's very strong.
dangerous.
น้ำแบบค่อนข้างแบบแรงนิดนึงนะคะ น้องเขาบอกว่าเนื่องจากว่าฝนตกนะคะพี่ฝนตกประมาณ2-3วันที่แล้วนะคะ บนเขาเลยทำให้แบบน้ำป่าเนี่ยไหลเบาๆนะคะ แต่ก็ไม่อันตรายนะคะ ลึกนิดหน่อย แต่อดีชอบมาก
ใช่ครับชอบมากครับ
So next time you have to jump, okay?
Okay, next time I bring my swim there.
โอเคค่ะ
<laughs>
<laughs> ดูเจ้า
Wow.
ขอบคุณครับ
Super ครับ กินผักกินไข่
กินผักกินไข่แมวกินส้มตำ
กิน ส้มตำเผ็ดมากครับ <laughs>
<laughs> You know ไหมคะ Your wife love เผ็ดมากส้มตำนะคะ เป็นส้มตำกุ้งสดนะคะนี่นะคะปูปลาร้ากุ้งสดนะคะ แล้วก็มีตำมะม่วงนะคะตำมะม่วงแบบเมืองเมืองเฮานะเจ้า ของอดีก็มีเป็นผัดผักรวมนะคะฝรั่งนะคะกินอะไรไม่ได้เยอะนะคะผัดผักรวมนะคะ แล้วก็ไข่เจียวหมูสับเมนูที่แบบสิ้นคิดมากแต่อร่อยที่สุดนะคะ Let's go ค่ะ
ครับ
วันพักผ่อนของเรานะคะชิวๆอร่อยไหมคะ
อร่อยมากครับ
กินเยอะๆนะคะ
อืม
อันนี้ค่ะ you should try this one ค่ะ
อืม
Follower like you to try this one.
อืม How much I pay?
Maybe 20 baht.
อืม เผ็ดมาก
And how about your mixed vegetable fry? Everything is okay?
ไม่ เผ็ด
ไม่เผ็ดแล้วอร่อยไหมล่ะ
อืม Mushroom.
Mushroom. So you try this one. ไข่เจียวหมูสับ อาหารแบบว่า โอ้อาหารเด็กน้อยมากนะคะ ไข่เจียวหมูสับ แล้วก็อันนี้ของแมวนะตำมะม่วงแห้งดูสิคะชอบมากอดีเนี่ยท้องไส้เขาไม่ค่อยดีมาเมื่อวานนี้นะคะ
Yep เผ็ดไหม
แต่ตอนนี้เนี่ยคิดว่าน่าจะดีขึ้นแล้วนะคะ ก็เลยพามาทานอาหารอะไรที่มันแบบไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่นี่กับนี่นะคะ
อ๋อ
ไม่เผ็ด
แต่นิดหน่อย
อันนี้ของแมวนะคะ เผ็ด เผ็ดมากเลยนะคะป่ะมากินกันนะคะ
อันนี้เผ็ดนิดหน่อยครับ
Actually, I know because no one is with me. อืมอร่อยแต่ถ้าส้มตำอร่อยมากตำมะม่วง
How is it?
อร่อยมาก
อร่อยไหมครับ
อร่อยมาก
อ่าซุปเปอร์ครับ
ขนาดมะม่วงไม่ค่อยเปรี้ยวมากนะคะ แต่ว่าอร่อยมากเลยอ่ะ
Good choice to come here.
Really good choice. ผัก